รีวิวกระเป๋ากล้องนะฮะ ใหญ่ไปไหมสเกลนี้ คืออย่างเงี้ยมันเป็นกระเป๋ากล้องนะครับ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ จริงๆ Mirrorless ก็ใส่ได้แหละนะครับ พอดีว่าตัวเก่าเนี่ยก็คือมันพังเนาะ ตัวเก่ามันยับเยินแล้ว นี่คือตัวเก่า ตัวใหม่ ขนาดไซส์ใกล้เคียงอยู่นะ เออ ไซส์ใกล้เคียงอยู่นะครับ นี่ ปกติเป็นคนที่ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ กล้องตัวเดียวแล้วก็เลนส์เดียว ซึ่งเดี๋ยวมาดูภายในกันเนาะ ซิป ซิปลื่นดีนะ ซิปลื่นดีแล้วก็เนี่ย ให้ที่จับเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกหรือยางนี่แหละนะฮะ แต่ขอเรียกพลาสติกไปก่อนนะครับ ภายใน อันนี้เพิ่งแกะกล่องมาเลยนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีสายสะพายนะ เดี๋ยวผมติดให้ดู ดูภายในก่อน นี่ แบ่งเป็นโซน เราดึงได้นะ โอเค อ่า เราดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็จัดช่องจัดอะไรภายในนะครับ มีอยู่สองใบ หรือว่ามากกว่านั้น ขอดูนะ ขออนุญาตอ่าโอเค ข้างล่างก็ไม่มีอะไร ไอตัวเนี้ยเอาไว้ลองนะครับ แผ่นนี้ขอไว้ลองกล้องนะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ข้างล่างนะครับ พื้นก็จะแข็งๆนะฮะ ไม่เชิงแข็งหรอกนะครับ มันยังมีความนุ่มอยู่ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ของอย่างเช่น Memory Card นะครับ Memory Card ก็ได้ หรือว่าแบตดี แบตก็ได้เนาะนะครับ เนี่ยลักษณะข้างในเนาะ มีตัวไว้แบ่งส่วนช่องเป็นช่องนะครับ มีตัวแบ่งส่วนไว้ให้นะครับ ในภายในนะครับ เอาไว้แบ่งสัดส่วนเลยว่าคุณจะเอากล้องไว้ไหน เอาเลนไว้ไหน หรือกล้องไว้ไหน เอ่อ แล้วก็แบตเตอรี่ไว้ไหน แล้วแต่นะฮะ แล้วก็อะไรอีกอะเฮ้ย มี มี มีข้างหลังด้วย ผมเพิ่งสังเกต นี่มีข้างหลังด้วย มีซิปข้างหลังด้วย เห็นปะ อันนี้ใส่อะไรอะ Memory Card ได้ไหม อย่างว่าแหละ มันแล้วแต่คนเนาะ เราจะใส่อะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับเราเลย อยากใส่อะไรอ่ะ มีอะไรไม่กี่อย่างเองนะครับ ของผมมีแค่กล้อง ใส่ชาร์จ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะข้างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ มันจะมี หูเกี่ยวนะ หูเกี่ยว คือมันเอาไว้ใส่ไอ้เจ้าตัวนี้ เอาไว้เป็นสะพาย อ่ะ มาดูสายสะพายนะครับ ดูดูสายสะพาย อ๋อนี่ ในตัวเกี่ยวอีกทีนะฮะ มันจะมีช่องอยู่นะครับ เหมือนจะเป็นช่องใส่ของนะ โอเค นี่ลักษณะของสาย ไม่ได้ยาวมาก แต่สามารถที่จะยืดได้ นะครับ มันเป็นสายที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ว่า มันพอดีอ่ะ เห็นไหมมันพอดีแล้ว เอายาวไปไหน นี่ มีนุ่มๆไว้รองนะครับ มีนุ่มๆไว้รอง แล้วก็มีตัวที่เกี่ยวนะฮะ ตัวที่เกี่ยว เห็นไหม สองข้างไหม โอเค สองข้างนะครับ สองข้างเลย เราก็จะเอามาเกี่ยวกันกับไอ้ตัวนี้ ไอ้กิ้งกิ้งเนี่ยนะครับ เกี่ยวด้านไหนก็ได้นะ เพราะว่ามันยังไงมันก็หมุนได้อยู่แล้วเนาะ นะครับ เกี่ยวด้านไหนก็ได้ เกี่ยวยังไงก็ได้ให้มันเกี่ยวได้ แล้วก็ค่อยมาหมุนเอาทีหลัง นะครับ นะ ประมาณนี้ กิ้งกิ้ง นี่ประมาณนี้เลย ก็โอเคเลยนะ ผมว่ามันดูเท่ดีอะ สเต็ปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่กล้องนะฮะ ใส่กล้อง สิ่งที่ผมมีณตอนนี้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งกล้อง กล้อง ดี เอส แอล อาร์ แบบนี้ นะครับ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ แบบนี้ หนึ่งตัวนะครับ เลนส์ผมจะไม่ถอดนะ เลนส์ผมจะไม่ถอดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ Memory Card อยู่ในนี้แล้วนะครับ อยู่ในเครื่องแล้ว โอเค ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะลองใส่กล้องไปดูก่อนนะครับ ว่ามันจุ พอจะได้ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่กล้องนะครับ ลงไป แนวนี้ ดูพื้นที่ก็เต็มแล้วนะ แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะโล่งๆหน่อยนะ น่าจะได้อยู่นะครับ ได้อยู่ที่แปลว่า อ่ะ ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ ผมจะใช้ตัวนี้นะฮะ แบ่ง partition นะฮะ แบ่งชิ้นส่วน แบ่งเป็นช่องเป็นช่องนะครับ ใส่ยากนิดนึง ขออนุญาต สกิปไปเลยนะครับ โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ที่เหลือเนี่ย มาเหลือช่องนี้นะครับ ตอนนี้ กล้องผมได้แล้วนะครับ หนึ่งช่อง นะฮะ กล้องผมได้แล้วหนึ่งช่อง โอเค ทีนี้เดี๋ยวต้องจัด จัดให้เป็นระเบียบอีกแป๊บหนึ่ง ลักษณะภายในเวลาเราใส่กล้องนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ หนึ่งตัว แล้วยังเหลือพื้นที่ข้างล่างนะครับ ไม่ดิ ยังเหลือพื้นที่ข้างๆนะครับ สมมุติผมใส่แบตไป จริงๆอาจจะใส่ตัวตัวชาร์จได้นะ แป๊บหนึ่งนะที่ผมไปเอามาก่อน ฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นกล้องเนาะ ฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นแท่นชาร์จนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็สายเนี่ยผมอาจจะม้วนๆไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตม้วนแบบลวกๆไปก่อน ให้พอยัดใส่ได้ จริงๆอาจจะม้วน ม้วนจริงๆจังๆไปเลย อืม โอเค จากนั้นแบตเตอรี่เอาไว้ไหน ข้างหน้าก็ได้ครับ ตรงนี้อาจจะใส่แบตเตอรี่แทน โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดกระเป๋า แค่นี้นะครับ ประมาณนี้เลย